อิริยาบถมันบังทุกข์ ถ้าเรานอนถ้าเรานั่งไปเนี่ยนะมันจะปวดเกิดขึ้นมาอย่างนี้มันรู้แล้ว มันบอกให้พลิกพลิกปั๊บ เดี๋ยวทุกข์ก็หายไป เนี่ยมันบังซะแล้ว ไม่รู้จักทุกข์เลย สุขเกิดขึ้นมาแทน นั่งไปสักพักหนึ่งมันทุกข์อีก เปลี่ยนปุ๊บอีกทุกข์ก็หายไปอีกแต่คุกไม่ทันสักทีเลย เลยไม่เห็นทุกข์ นี่พระท่านบอกว่าอิริยาบถมันบังทุกข์ มันบังทุกข์ มิฉะนั้นต้องทำยังไงต้องอดทนพระพุทธเจ้าต้องลองดู ต้องทดลองสู้กับทุกข์ แต่ว่าจนกว่าว่าไม่ให้มันเกิดอันตรายเสียหาย อย่างเรานั่งสมาธินี่ โอ้โหมันปวดนี่ ไปถึงที่นั้นมันปวดมันก็ถอนออกมาเลย ถอนมาชั่วคราวไปอีก ไปถึงที่มันปวดมันก็ถอนออกมาอีก มันเป็นซะอย่างนี้ ได้บังทุกข์ไม่รู้จักทุกข์เลยนั่งที่ไหนก็ ทุกข์ทั้งนั้นแหละ เลยมาคิดเอ๊ะมันจะเป็นไงน้อ ทำไมเราจะข้ามมันได้ไหมน้อนี่ร่างกายเราสดใสอ้าว ต้องมีตัดสินกันสักวันหนึ่งเอาวันนี้ตายกันสักทีเถอะ ไม่ต้องเอาเป็นเอาตาย นั่งมันเข้าไปต้องเปลี่ยนนะวันนี้ให้มันตายเนี่ย อาศัยพระพุทธองค์ท่านว่า มันเกิดเนี่ยมันดับนะ คือความปวดนี่มันเกิดทำไมมันจะดับไม่ได้เนี่ย ดัน แหม อย่าเพิ่งไปอธิษฐานง่ายๆนะนี่นะ อธิษฐานเนี่ยเสียคนเลย ต้องทดลองไปเรื่อยๆซะก่อนเนี่ย อันนี้มันเต็มทีเหมือนกันนะนั่งเข้าไปปุ๊บร้อนเอ้า มันปวดมันเจ็บสารพัดมันไม่ไปที่ไหนแล้วมันมีแต่เวทนามันเจ็บมันปวดเท่านั้นเนี่ย เหงื่อเนี่ยมันไหลออกเป็นเม็ดข้าวโพด หยุดนิ่งมันเอ้า ให้มันออกไปมันจะตายก็ให้มันตายซะ บางทีจนขยื่อฮึบไม่เอาเนี่ยตาย เอาขนาดนี้จนมันพ้นตายซะยุบเลยนะ ทีนี้เมื่อมันยุบลงไปมันพ้นโอ้โห มีปัญญาและมีกำลังเนี่ยที่อันนี้มันแปลกเหมือนกันนะ เรานึกว่ามันจะทนไม่ไหวแล้วนึกว่าจะตายแล้วนะปวดอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ปวด นี่ลักษณะทรมานนะเนี่ย ไม่ใช่ทำทั่วไปนะนี่มันมีทำเท่านี้ก็มีกำลังแล้วนะไม่ใช่ทำทั่วไป วันหลังมันในที่มันรู้เรื่องที่สุดของมันรู้แล้วนี่ เมื่อวันหลังเราจะทำมันก็ทำมันข้ามมันได้นี่เรียกว่าข้ามเวทนา